กลับมาชมเจาะใจในช่วงนี้นะครับ จะเป็นเรื่องราวดีๆ จากคุณโหน่งวงศ์ทนงชัยนรงค์สิงห์ครับ สวัสดีครับคุณโหน่ง
สวัสดีครับพี่โด
ไม่เจอกันนานเนาะ
นานมากเลยคิดถึง
ข้อดีคือนานมักจะมีเซอร์ไพรส์มีอะไรแปลกๆ มีอะไรเจ๋งๆ มาฝากทุกคนเลย
แน่นอนของผมก็มี
ผมเชื่อว่าคุณก็ต้องมี
ของผมมีแน่ๆครับพี่ดูอ่าฮะวันนี้ต้องถูกใจแน่ๆ
อ่าอะไรครับ ครับ
ผมเอาคลิปมาฝาก
อะไรนะพูดอีกทีดิ
เอาคลิปมาฝาก
ทำไมอันนี้ไม่พูดนอกรายการล่ะไอ้ของพวกนี้เขาเขาไม่ให้กันในรายการหรอก
เป็นคลิป คลิปอันนี้
แบบว่าไม่ธรรมดา
ทีเด็ดทีเด็ด
<laughs>
รับรองว่าดูแล้ว
ให้ดูก่อนให้ดูก่อน
ดูแล้วซีด
อ่าดูละสิ
อ่า พกมาพกมา
จะดีเหรอ ภรรยาผมก็ดูอยู่
ฮะ
พกมาได้ด้วยเหรอคลิป
นี่อ่ะอ่ะคลิป
โอ้โห
เป็นไงเป็นไง
โหน่งเล่นอย่างนี้
เป็นไงครับ
เอาคลิปมาให้เอาอันนี้มาให้อ่าจะต่อยกันใช่ไหม
ครับ
นะได้ไหนอันนี้คลิปแล้วไหนดูดูแล้วซีดไงไหนไหนซีดไหนซีด
คลิปไง ดูแล้วซีดใช่ไหม ปั๊บหนึ่ง
ซีดซีดยังไงซีดอ่ะ
อ่า
โอ้โอ้ซีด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 มันจะได้แต่
เดี๋ยว
เขาไม่ได้ไว้เหน็บหู
แล้วแล้วซีดไหม
ซีดคือเอามาเหน็บหูแล้วจะซีด
เอามาเนี่ย
อ่ะ ว่ามาคราวนี้ คลิป มีอะไรดี
ถ้าผมถามพี่ดูนะครับว่าไอ้คลิปตัวนี้ครับคลิปหนีบกระดาษตัวนี้
ครับ ครับ
สามารถเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นนอกจากหนีบกระดาษได้ไหมครับ
เอ่อเคยเคยมีตู้ตู้เพเยอก็เอาอันนี้กางออกมาแล้วมัด
อ่า
มัดได้
ใช้ได้
หรือกางออกมางี้ นะฮะไอคอมพิวเตอร์ที่มันกดแล้วมันไม่ eject แผ่น
อ่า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 
ก็จะมีรูไว้ให้เอานี้เอานี้เสียบไปปั๊บมันจะดีดแผ่นออกมาให้
มีรูเจาะเข้าไป ครับ
นึกได้แค่นี้แหละครับหมดละ
นึกได้แค่นี้เองเหรอ
ได้แค่นี้
นะฮะถ้าผมจะเล่าให้พี่ดูฟังนะครับว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย
อ่า
เขาใช้คลิปหนีบกระดาษตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยนะครับ
แบบนี้ตัวธรรมดานี่นะ
สีแดงตัวเล็กๆอย่างนี้เลย
อ่า
ในการที่จะไปแลกของไปเรื่อยๆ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 สุดท้ายมันกลายเป็นบ้านหลังหนึ่ง อ่า
ถามว่าเชื่อไหมใช่ไหม
เชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อไหม
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ ยกมาให้ดูเลยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยกมาให้ดู
เป็นปึกอ้าวรูปแรกเป็นคลิปอย่างนี้
ครับ
ถ้าคุณพูดว่าแลกไปแลกมาเป็นบ้านแปลว่ารูปสุดท้ายเนี่ยเป็นบ้าน
ไม่เชื่อเปิดดู
อ้าวดูนะท่านผู้ชม เออ โอ้บ้านจริงๆด้วยคนเยอะเลย
บ้านสองชั้น
บ้านบ้านสองชั้น
สามห้องนอน
นี่คือระหว่างทางจากนี่กลายเป็นนี่
ใช่เหรอใช่ครับ ใช่
เอาจริงๆผมไม่อยากเชื่อนะแต่คงคงเป็นเรื่องจริงแล้วอาจจะรอดูอ่ะคุณเล่านะผมเปิด
ผมเล่าผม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 เล่าให้ฟังนะครับมีผู้ชายแคนาดาคนหนึ่งครับพี่ดู
อ่ะ ครับ
ชื่อไคลแมคโดนัลล์
ครับ
ทีนี้วันหนึ่งเนี่ยเขาก็ไปเกิดความคิดโดยได้แรงบันดาลใจมาจากตอนเด็กๆนะฮะเขาเคยเล่นเกมเกมหนึ่ง
ว่า
มันชื่อเกม Bigger and Better ใหญ่
ใหญ่กว่าเดิมและดีกว่าเดิม
ใช่นะฮะแล้วเขาก็เลยเกิดความคิดว่า เราสามารถเอาคลิปตัวเนี้ย มาแลกของไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดท้ายมันกลายเป็นความฝันใหญ่ๆของเราได้ไหม เขาก็เลยเอาไปประกาศในบล็อกของเขา ประกาศเอาไว้ว่าเขาต้องการจะแลกคลิป
เริ่มจากคลิปหนึ่งอัน
สี เริ่มจากคลิปตัวนี้นะครับ
ใครอยากแลกอะไร
ให้มาคุยกับเขานะครับ แล้วก็เขาจะตามไปแลกถึงบ้านคุณเลย พอประกาศไปปุ๊บ <laughs> มีคนติดต่อมา
อ่า เริ่มดูการเดินทางเลยนะฮะ
ใช่ครับครับ
จากคลิปกระดาษผมเปิดเลยนะ
ใช่ครับ
มันต้องมีหนทางของมันนะพร้อม
ฮะ ฮะ
สองคนนี้คือสองสาวเห็นในบล็อก
เห็นในบล็อกว่าประกาศแลกคลิปเขาเอาฉันอยากจะแลก
ปากกาหมึกแห้งนะฮะรูปปลา
เออ
นี่คือปากกานะปากกา
ครับ
ปากการูปปลาปากกาเนี่ยอ่า เขาปลาแรก
ฮะฮะก็ตามไปแลก
อ๋อแล้วสองสาวนี้ก็ได้พูดคุยกับ
ตามไปแลกถึงที่
ตานี่ว่าโครงการคุณเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ครับ
อ่าผ่านไป
ครับ
จากปากกาก็ประกาศต่ออีกใครจะแลกกับปากกาบ้าง
ใช่ครับ
ออกมาเป็น
เป็นมือจับประตูตู้ครับพี่ดู
อันนี้เหมือนเล็กลงนะ นี่นะฮะมือจับ
มือจับประตูของตู้
ประตู ของตู้เมื่อเทียบกับมือนี่อันเล็กนิดเดียว
ครับ
แลกให้กับสาวคนนี้จากมือจับประตูตู้
ทีนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็นเตาสนาม
ไอ้ตาคนนี้มันยอมขาดทุนเยอะนะ ไอ้ลูกบิดเนี่ยเนี่ยลูกบิดเนี่ย
ลูกบิดแลกกับเตาสนาม
ลูกบิดอันเนี้ยว่า
ใช่ครับ
ได้เตาสนามหนึ่งอัน
ครับ
จากเตาสนาม
เป็นเครื่องปั่นไฟแบบพกพา อ่า
นี่เป็นเครื่องปั่นไฟแล้วนะฮะ
ครับ
ก็ก็อันนี้สูสีนะใจผมนะเตาสนามกับเครื่องปั่นไฟพอๆกัน
สูสีอยู่สูสีอยู่ ใช่ครับ
ขนาดก็พอๆกัน
อ่าฮะ ใช่ครับแลก
จากเครื่องปั่นไฟเอาไปแลกเป็น
เป็นชุดจัดงานปาร์ตี้ครับไปดู
ถังเบียร์สดป้ายไฟของเบียร์สดก็ไปแลกอันนี้ผมว่าราคาพอๆกันอีก
ใช่ อ่า ใช่ครับอ่าฮะ
จากชุดจัดปาร์ตี้กลายเป็น
อันนี้เด็ดดีเป็นรถ snowmobile หรือว่ารถลุยหิมะ
โอ้ เฮ้ยเริ่มใหญ่แล้วนะ
<laughs> เริ่มใหญ่เริ่มใหญ่ อ่า
ครึ่งทางแล้วนะใกล้ไหม
ครึ่งทางแล้วใช่เขาเริ่มเขาเริ่มแบบสนุก
จากคลิปอันเดียวนะ
ครับผม
จากรถ snowmobile กลายเป็น
อันนี้แปลกขึ้นมานิดนึงครับเพราะว่าเขาไปแลกกับทริปทัวร์เมืองยักษ์
ต่อมาเขาก็เอาแพ็กเกจทัวร์นี้ไปแลกกับ
รถแวนครับ
เอาละใกล้ละใกล้ความจริงละ แพ็กเกจทัวร์มีคนอยากไปเที่ยวเมืองยักษ์ก็เอารถแวนคันนี้มาแลกรถขนของนะฮะ
ใช่ รถแวน
พอได้รถแวนมาเอารถแวนไปแลกกับ
อันนี้เป็นสัญญาการอัดเสียงในสตูดิโอให้ใช้สามสิบชั่วโมงให้ arrange อีกห้าสิบชั่วโมงและที่สำคัญก็คือมันจะมีสัญญาว่าคุณต้องเอาผลงานเพลงเนี่ย
อ่า คือมัน อ่า
ไปเสนอกับค่ายเพลงใหญ่ๆ
อ่าคือมันเป็นสัญญาที่มีมูลค่าเป็นเงินอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ชัดเจน
เหมือนกับปลุกปั้นศิลปินคนหนึ่งอ่ะพี่ดู
อ่า
ครับ
รถแวนแลกสัญญา
เอ่อรถแวนสัญญาเดี๋ยวมี
สัญญาแลกกับ
สัญญานี้ไปแลกกับศิลปินเพลงคนหนึ่งครับพี่ดูชื่อโจดี้เป็นเหมือนเป็นนักร้องนักดนตรีผู้หญิงคนหนึ่ง
เธอก็อยากได้สัญญานั้นไปใช้
เขาก็อยากจะอัดเสียงเพลงอยากจะมีอัลบั้มของตัวเองต้องใช้สตูนะฮะ
อ่าต้องใช้สตู เธอเอาอะไรมาแลกครับ
ครับเธอก็เอาบ้านของเธอในฟีนิกซ์นะครับมาแลกนะฮะให้อยู่ปีหนึ่ง
ก็คล้ายๆสัญญาอยู่บ้านเธอได้ปีหนึ่ง
อยู่บ้านชั้นฟรีปีหนึ่ง
อยู่บ้านฟรีปีหนึ่งนะบ้านสวยด้วย
ใช่ ครับ ครับ
นะอีตาคนนี้ก็เลยเอาสัญญาอยู่บ้านฟรีปีหนึ่งไปแลกกับ
ไปแลกกับการได้ใช้ชีวิตหนึ่งวันนะครับอยู่กับศิลปินร็อกที่ชื่ออลิสคูเปอร์ซึ่งเป็นศิลปินดังมากนะครับพี่ดู
อันนี้มาด้วยกันนะอันเดียวกัน
ใช่ครับเขาทำงานอยู่ที่ร้านอาหารของอลิสคูเปอร์นะครับแล้วก็เขาก็เลยไปถามอลิสคูเปอร์ว่าเอ๊ะฉันเอาเวลาที่ใช้อยู่กับคุณวันหนึ่งเนี่ยเอาไปแลกกับสัญญาฉันจะไปอยู่ในบ้านที่ฟีนิกซ์สักปีได้ไหม
ครับ อ่า
อ่า อลิสคูเปอร์ก็นึกสนุกบอกเอาดิ
อ่า
อ่าฮะ
ก็เลยเกิดการแลกกัน
ใช่ครับ
อ่า
อ่า
คนนี้แลกได้อะไรครับ
แล้วเขาก็เอาเวลาหนึ่งวันที่อยู่กับ
หนึ่งวันกับอลิสคูเปอร์แลกกับ
อลิสคูเปอร์เนี่ยไปแลกกับ snowball เป็นลูกบอลที่ระลึกของวงคิส
เอ้า อ๋อหรือมันเป็นของสะสม
เป็นของสะสมเป็นของสะสม
กำลังคิดว่าเฮ้ยเหมือนคุณค่ามันลดลงป่ะเนี่ย
เป็นของสะสมหายากเพราะว่าวงคิสนี่เป็นวงในตำนานที่เลิกวงไปแล้วเออเก่าแก่
อ่า เก่าแก่นะฮะสมาชิกแก่หมดแล้วนะฮะ
อ่ะฮะ
อ่าจาก snowball ของวงคิสก็เอาไปแลกครับ
อันนี้แปลกขึ้นมาอีกนิดนึงครับไปแลก
แลกอะไรไม่รู้กระดาษเนี่ย
ไปแลกเป็นบทบาทในภาพยนตร์ครับพี่ดู
สมมติโหน่งได้สัญญานี้ไป
ใช่ครับ
โหน่งจะต้องได้อยู่ในหนังของฉันอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่มันมีผู้สร้างหนังคนหนึ่งเขาก็หานักแสดงอยู่พอดีแล้วเนี่ยก็เอาสัญญาที่เป็นนักแสดงเนี่ยเอาไปแลก
อ่า โอ้โห เออเว้ย โดยไม่รู้ว่าเราจะหน้าตาหล่อไหมอะไรอย่างงี้เหรอ
<laughs> ผม
เฮ้ยดีจัง
ก็ได้บทมาแล้วไง
อ่าโอเคเขาแลก
อ่าฮะ
snowball ได้สัญญานักแสดง
ครับ
คราวนี้จากสัญญานักแสดงอุ้ย
สุดท้ายมีเมืองหนึ่งครับพี่ดูเรื่องการแลกของไปเรื่อยๆของคายแมคโดนัลล์เนี่ยมันกลายเป็นข่าวขึ้นมาเรื่อยๆอ่า
มาแล้วเหรอ อ่า ว่ามีคนคนหนึ่งเขาทำอย่างนี้ไปเรื่อย
ใช่ครับมีสื่อมวลชนมาสัมภาษณ์เลยออกหนังสือพิมพ์ออกทีวีออกวิทยุกันเริ่มดังขึ้นมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสุดท้ายก็มีเมืองเมืองหนึ่งครับในแคนาดาชื่อเมืองคิปลิงเนี่ย
ๆอ่า อ่า ฮะฮะ ฮะ อ่า อ่า
เขาสนใจที่จะขอแลกบทบาทในหนังเรื่องนี้ กับบ้านหลังหนึ่ง โดยให้ผู้กำกับเนี่ยมา
อ๋อ
cast นักแสดงในเมืองเนี่ยไปเล่นหนังของคุณ
ครับ
สักครั้งหนึ่ง
บ้านที่สวยงามหนึ่งหลังในเมืองที่ก็ดูสวยงาม
เป็นบ้านสองชั้นครับพี่ดูขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตารางฟุต
แล้ววันที่ไปอยู่ใช่ไหมเนี่ยคือคนมา
ใช่ครับชาวเมืองก็จะมาต้อนรับเลย
นี่คือชาวเมืองมาต้อนรับนะฮะ
ใช่ครับอ่าฮะ
แล้วทำอนุสาวรีย์คลิปแดงไว้ให้ด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เขาก็ให้เป็นพลเมืองกิตติมศักดิ์ของเมืองนี้ไปเลย
<laughs> โอ้โห
ใช่ใช่เมืองนี้ก็ถูกโปรโมทออกไปทั่วแคนาดาเลย
เออกลายเป็นเมืองดังเลย
นะฮะ ใช่ครับโดนัลด์
นี่ win-win หมดเลยนะ
win-win ทุกคน
เมืองก็ win ไอ้คุณแมคโดนัลล์ก็
ทุกคน
win
ใช่
คนแรกของทั้งหมดก็ดังออกสื่อไปหมดเลยใช่
สุดท้ายคุณคลายแมคโดนัลล์
ครับ
เขาเขียนหนังสือประสบการณ์การผจญภัยด้วยคลิปหนีบกระดาษสีแดงนี้ออกมาเป็นหนังสือเล่มหนึ่งชื่อ One Red Paper Clip ซึ่งเป็นหนังสือที่ขายดี
ได้พ็อกเก็ตบุ๊กดีๆอีกเล่ม
ได้พ็อกเก็ตบุ๊กอีกเล่มหนึ่ง
เออ
เป็นหนังสือที่ขายดีมากแล้ว
ที่อธิบายเหตุการณ์นี้
ใช่ครับ คุณสัญญาฟังเรื่องนี้แล้วซีดไหมครับ
อ๋อ ซีดครับ
ซีดไหมครับ
คือผมมีความรู้สึกว่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเนี่ยคงคิดกันได้หลายอย่างนะผมคิดได้แวบเดี๋ยวนี้เนี่ยก็คือว่า มันมีคนชอบพูดว่าอย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่
ครับ
แต่ผมฟังเรื่องนี้เสร็จปั๊บผมรู้สึกว่า จงทำเรื่องใหญ่ด้วยเรื่องเล็ก
ใช่เลยครับพี่ดูสำหรับผมนะครับผมได้ข้อคิดจากเรื่องนี้ว่า
อ่า
บางทีเราคิดว่าไอ้สิ่งของหรือแม้กระทั่งคุณสมบัติที่เรามีครับพี่ดูเป็นสิ่งแบบเล็กๆน้อยๆไม่สลักสำคัญอะไรแต่ถ้าเรา
อืม อืม
ลองหาลู่ทางให้มันแล้วก็ใส่ความคิดความอดทนเข้าไปมันจะต่อยอดออกไปเรื่อยๆแล้วก็เกิดเป็นสิ่งที่ใหญ่ที่มีคุณค่ามากขึ้น
อืม กลายเป็น เอออันนี้เห็นได้ชัดเป็นรูปธรรมฮะเป็นความจริงแท้แน่นอนนะครับต้องขอบคุณคุณโหน่งมากๆแต่ก่อนจากกันนะผมนึกอะไรขึ้นได้แล้วเลยอยากทำเลย
ครับ อะไรครับ
ผมอยากแลกกับคุณ
แลกอะไรเดี๋ยวครับ
เจ้าของหนังสืออเดวันหนึ่ง
โอ
ผมจะสั้มภาษณ์พ่อผมลงปกพ่อเอาพ่อลงปกแล้วก็เอาแม่เป็นหน้ากลาง้สีสี
โอ้ โอ้ โอ
ครึ่งเล่มหลังนี่เมียทั้งเล่มเลย
เอาอะไรมาแลกกับผมนะครับพี่ดู
บ้านหนึ่งหลัง
บ้านหนึ่งหลัง บ้านหนึ่งหลังเลยเหรอครับ
บ้านหนึ่งหลัง
นะฮะ
confirm เอาค่ะโอเคป่ะ
เอาเอาเอา
เริ่มนะอ่ะ ผมให้คุณแล้วนะบ้านหนึ่งหลัง
อันนี้มันนี่มันคลิปนี่มันคลิป
เขาทำได้แกก็ทำได้บ้านหนึ่งหลังเอาไป
โอ้
สรุปโอเค
สีสีสีดีกว่า
<laughs> เล่นดีกว่า
สีดีกว่า
ขอบคุณมากครับคุณโหน่งวงศ์ทนงครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เรื่องดีๆจากเจาะใจนะครับยังมีอีกในสัปดาห์หน้านะครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เจาะใจตามรอยศาสตร์พระราชา กับเชฟรอนประเทศไทย
สวัสดีคุณผู้ชมรายการเจาะใจทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเรามาพบกันในสถานที่ท่ามกลางธรรมชาติ แล้วก็ต้นไม้ที่สวยงาม ผมอยู่ที่ทุ่งสลักพระ ถือว่าเป็นพื้นที่แห่งแรกในประเทศไทย ที่ได้รับการประกาศให้เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า แต่ที่สำคัญผมกำลังจะมาบอกเล่าเรื่องราวของกลุ่มคนรักป่ากลุ่มหนึ่งที่กำลังจะมาสร้างสรรค์สิ่งดีๆร่วมกันอยู่ที่นี่ครับ และในขณะนี้นะครับอยู่กับคุณวรพจน์ล้อมลิ้มนะครับตอนนี้เนี่ยพวกเขากำลังทำอะไรกันอยู่ครับหัวหน้าครับ
ก็ตัวนี้นะฮะบริษัทเชฟรอนนะครับได้มาทำฝายชะลอน้ำเป็นการสร้างความชุ่มชื้นให้แก่ผืนป่าครับการสร้างฝายจะมีอยู่สามแบบนะครับอันที่หนึ่งคือแบบถาวรนะครับอันที่สองก็จะเป็นแบบกึ่งถาวรและอันที่สามจะเป็นเรียกว่าฝายชั่วคราวหรือฝายแมวครับ
ครับ ครับ อือหือ ครับ แล้วฝายที่กำลังทำอยู่กันในวันนี้เรียกว่าฝายอะไรครับ
อันนี้นะครับเรียกว่าฝายแบบกึ่งถาวรฮะวัสดุที่ใช้ก็เป็นพวกหินทรายแล้วก็เพิ่มตะแกรงมาแล้วก็มีพวกปูนเพิ่มขึ้นฮะ
ฟังจากหัวหน้าแบบนี้แล้วทำให้ผมนึกได้นะครับเรื่องของการจัดการน้ำตามศาสตร์พระราชาจากภูผาสู่มหานทีเนี่ยนะครับการสร้างฝายคือจะเป็นการจัดการกับน้ำในช่วงของต้นน้ำนอกจากจะช่วยชะลอความแรงของน้ำก็ยังช่วยลดอัตราการกัดเซาะความอุดมสมบูรณ์ของหน้าดินว่าแต่ว่าการสร้างฝายแบบนี้ไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพป่าใดๆใช่ไหมครับ
เราทำในพื้นที่เดิมนะครับจากที่แห้งแล้งให้มันชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็มีประโยชน์ต่อพันธุ์พืชและสัตว์ป่าด้วยครับ
ครับ แสดงว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
ดีมากขึ้นครับ
ระบบนิเวศก็จะดีขึ้นครบถ้วนอ๋อ
ใช่ครับ ครับผม
พนักงานของเชฟรอนเนี่ยในวันนี้ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างฝายที่นี่ได้ยังไงครับ
หนึ่งในนโยบายเพื่อสังคมของเชฟรอนก็คือการสนับสนุนให้มีส่วนร่วมของพนักงานในกิจกรรมเพื่อสังคมในด้านต่างๆซึ่งก็รวมถึงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเป็นนโยบายที่เราให้ความสำคัญมาโดยตลอด
ครับ อืม ครับ แล้วกิจกรรมที่มาทำกันในวันนี้เนี่ยทำอะไรยังไงบ้างครับผม
ก็มีการสร้างฝายชะลอน้ำก็เป็นการรักษาความชุ่มชื้นให้กับป่าแล้วก็มีการสร้างโป่งเทียมซึ่งเป็นการเพิ่มแหล่งอาหารให้กับสัตว์ป่าเข้ามากินนะฮะสัตว์ป่าเนี่ยไม่ต้องออกไปข้างนอกซึ่งก็ป้องกันไปทำร้ายพืชไร่หรืออาจจะเสี่ยงตัวชีวิตสัตว์เองนะ
อืม อืม ครับ ใช่ <laughs> ครับ แล้ววันนี้ชาวเชฟรอนนี่มากันเยอะไหมครับผม
ก็มากันร้อยกว่าคนครับก็มีทั้งพนักงานแล้วก็ครอบครัวของพนักงาน
โอ้โห นี่อย่างที่เห็นอยู่นี่นั่นเองแข่งขันกันเลยทีเดียวนะฮะ
ครับผม ปีนี้ไม่ใช่ปีแรกเราเรามาตั้งแต่
ครับ
สองสาม ปีก่อนแล้วแล้วก็
อืม
มีการสร้างฝายมาร่วม สามสิบสี่ แห่งแล้วฮะแล้วก็มีการสร้างโป่งเทียมประมาณ
โอ้ ครับ
สามสิบแปดโป่งนะก็มาร่วมกันแสดงพลังเดินตามรอยเท้าพ่อของเรานะก็เป็นโครงการที่เราจัดขึ้นมาเพื่อจะแสดงให้เห็นถึงจิตอาสาและก็พลังคนของชาวเชฟรอนซึ่งเรามีความเชื่อมั่นในพลังคนมาโดยตลอด
อืมครับ อ๋อ อืม ครับ นะครับ เรียกได้ว่าเป็นต้นน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ในการช่วยเหลือดูแลต้นน้ำลำธารความภาคภูมิใจของเชฟรอนครับในการส่งเสริมคนรักป่าแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆให้กับสังคมไทยของเราครับ สนับสนุนโดยเชฟรอนประเทศไทย
ความสุขมีไว้แบ่งปัน ความสุขสันต์มีไว้ให้ชื่นชม ภาพความประทับใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ ในคอนเสิร์ตศิริราชสุขสันต์ปันสุข เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา มูลนิธิโรคมะเร็งและ JSL Global Media ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนในการแบ่งปันความสุข รายได้ทั้งหมดจำนวน สิบสอง ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งยากไร้ โรงพยาบาลศิริราชโดยไม่หักค่าใช้จ่าย